ใครว่าอยู่เมืองนอกสบาย ผมใช้เงินมากมายเพื่อค้นหาความสุข ผมมีเงินมากมาย ผมใช้ชีวิตหรูหรา อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากได้อะไรก็ใช้เงินซื้อเอา ผมสร้างวัดในเมืองนอกเป็นพันล้าน ซื้อบ่อน้ำมัน ซื้อทีมฟุตบอล โรงแรม มีธุรกิจลงทุนข้ามชาติมากมาย ผมมีลูกชายและลูกสาว ผมคิดถึงพวกเขามาก แต่ตอนนี้ผมกลับประเทศไทยไม่ได้แล้วตั้งแท่นมาให้ผมเซ็นแล้วล่ะแต่ผมไม่ยอมเซ็นก็ต้องให้พวก่เราก่อนสิ
แม ใช่ครับถูกต้องเลยถูกต้องอ้าว
พ่อคะ
อ้าวว่าไงลูก
อืม
จะไปแล้วเหรอจะไปเรียนแล้วเหรอ
หนูไปเรียนก่อนนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีลูก
ไปลูกไป
โอ้โห
ขับรถระวังนะลูก
เผลอแป๊บเดียว
ค่ะ
ทำไมโตเร็วขนาดนี้ครับท่าน
เด็กเดี๋ยวนี้โตเร็วเผลอแป๊บเดียว <laughs> เป็นไงตัวเลขผลประกอบการปีนี้ดีเนี่ยของคุณเนี่ย
แม่ก็เอาเป็นว่าคู่แข่งของเราเนี่ยขาดทุนย่อยยับเลยครับท่าน
ก็เป็นเรื่องคู่แข่ง ก็ปล่อยให้ย่อยยับไป
<laughs> เออว่าแต่ว่า <coughs> คุณส่วนส่วนแบ่งผม
เฮ้ยคุณนี่ชอบทวงไม่ต้องทวงหรอกนะยังไงได้แน่นอน
อืม <laughs> แม่จริงๆแล้วนี่นะถ้าหากไม่ได้บารมีทางด้านการเมืองของท่านมนัสรับรองได้เลยว่าผมกับหุ้นส่วนเนี่ยไม่ได้มายืนตรงนี้แน่นอน เพราะฉะนั้น <laughs> ผมขออนุญาตดื่มให้กับตำแหน่งของท่านหน่อยได้ไหมครับท่าน
ได้ <laughs>
<laughs> รับรองเลยว่าสมัยหน้าเนี่ยเก้าอี้ไม่ไปไหนเราเป็นของท่านแน่นอน
แหมคุณนี่พูดเป็นเก้าอี้ดนตรีไปได้เก้าอี้อะไรเนี่ยผมก็นั่งได้นะผมไม่ยึดติดยกเว้นเก้าอี้ไฟฟ้าไม่นั่ง
โธ่แล้วจะไปนั่งทำไมครับเก้าอี้ไฟฟ้า
พ่อ
แกพาน้องผู้หญิงเข้ามาทำอะไร แล้ววันนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
ไปเรียนมาแล้วพ่อ
ให้มันจริงเหรอ โทรมาทีไร ก็บอกว่าไม่มีเรียนทุกทีอะ
พ่อ หัดเชื่อใจผมบ้างสิ และที่มาเนี่ยมีธุระอะไรกับผม
ก็จะบอกกับแกไง ว่าเรื่องเงินพ่อโอนให้แล้ว เรื่องเงินเนี่ยใช้ให้มันระวังหน่อยได้ไหมทำไมหมดเร็วนะ
พ่อนี่ก็บ่นอยู่ได้ เงินอ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะใช้ชาตินี้ยังไงก็ใช้ไม่หมดหรอก
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง
พ่อจะเก็บเงินให้ปวกกินหรือไงฮะแบ่งผมใช้อะถูกแล้ว
แกนี่มันนิสัยใช้ไม่ได้จริงๆเลย ไม่มีพ่อสักคนหนึ่งเนี่ยแกตัวรอดได้ไหม
พ่อออกจะใหญ่ครับประเทศ ไม่มีใครกล้าทำอะไรผมหรอก แค่ได้ยินนามสกุลคนก็กลัวผมแล้ว
ถ้าแกคิดแบบนี้เนี่ย วันหนึ่งถ้าไม่มีพ่อเนี่ย วันหนึ่งแกจะต้องเจอดี
พ่อพูดแบบนี้ แสดงว่าพ่อไม่รักผมแล้วใช่ไหม
รักสิ ทำไมรักจะพูดเหรอ
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับสาบานว่านี่คือร้องเพลง
นี่
โอ้โห
นึกแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ เป่าเค้ก โดดเรียนตลอดเลยนะพี่แมนทำไมไม่นึกถึงพ่อบ้างเนี่ยฮะ
พ่อก็ทำงานเรามีหน้าที่เรียนเราก็ต้องเรียนพี่มีหน้าที่ของพี่พี่ก็ต้องทำของพี่
อย่าแก้ตัว
ไม่ได้แก้ตัว
วันนี้วันเกิด
ใช่เป่าเค้ก
อืมอยากกินเค้ก เค้กโอ้ยเค้กดูน่ากินเนาะเค้กดูน่ากินเนาะ
เฮ้ย ใช่
เค้กดูน่ากินเนาะอากินอืมอืมอืม
นี่ ท่านรู้ไหม ชาวบ้านน่ะเขาเรียกนักการเมืองว่าอะไร
เรียกนักการเมืองว่า
เขาเรียกว่า นักกินเมือง <laughs>
อ๋อเหรอ นักการเมือง หูไม่ค่อยได้ยินหรอก
อ๋อ
<laughs>
ดีครับ เออ ว่าแต่ว่า ส่วนแบ่งของผมแล้วครับ
นี่คุณไม่ต้องทวงหรอกนะยังไงก็ได้แน่นอน
นี่ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่แบ่งอีกเหรอ
คือ มันยังแบ่งให้ไม่ได้ไง ก็ต้องรอให้ คือมันต้องเก็บไว้เป็นทุนสำหรับเลือกตั้งคราวหน้าคุณเข้าใจไหม
โอ้โหอะไรอะไรกัน คุณได้ไปเป็นหมื่นๆล้านน่ะ จะแบ่งสักหน่อยไม่ได้เชียวเหรอ
คุณพูดเรากับว่า ผมนี่จะโกงคุณอย่างนั้นน่ะคนอย่างผมจะโกงคุณเหรอ ถ้าเป็นร้อนเงินไปได้คุณเนี่ย
ตกลงท่านจะไม่แบ่งใช่ไหม
แบ่ง แต่ตอบไม่ได้นะว่าเมื่อไหร่
อ้าว เล่นมุกนี้เหรอ เอางี้เหรอ ได้ คุณอย่านึกนะ ว่าคุณจะใหญ่คับฟ้า คนเราน่ะ ขึ้นได้ก็ลงได้ คุณอย่าลืมสิ นักการเมืองกับผู้มีอิทธิพลฝ่ายตรงข้ามคุณน่ะ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนผม จำไว้นะ วงการนี้ ไม่มีมิตรแท้แล้วก็ไม่มีศัตรูถาวรด้วยเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
โอ้ย
พ่อคะ
อ่ะ
มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะพ่อ
อืม ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
อย่าเครียดนะคะ
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
หนูเป็นห่วงพ่อนะ
หายเครียดละ
<laughs>
เป็นไงลูกไปเรียนมาวันนี้เหนื่อยไหม
สนุกดีค่ะ
อืม อ้าว
ครับ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วครับ
อืม
พ่อดูโอเคเปล่า
โอเค
ดูเครียดๆนะ ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดแตกขึ้นมาทำไงเนี่ยพ่อ
อ้าวพี่ทำไมไปแช่งพ่อแบบนั้นล่ะ
ไม่ได้แช่งก็เป็นห่วงพ่อไงกลัวเป็นอะไรขึ้นมาทำไงเราเราก็ยังเรียนอยู่ด้วยฮะอย่างนี้ก็เกิดว่าพ่อเป็นอะไรขึ้นมาเราจะเอาเงินไหนเรียนอ่ะใช่ปะล่ะ
ห่วงพ่อหรือว่าห่วงว่าจะไม่มีใครให้เงินแก
ห่วงพ่อ
หรือว่าทั้งสองอย่าง
ก็ได้ ครับ
อ่ะ ที่ขอไว้เมื่อวันก่อน เอาไปส่วนหนึ่งก่อน
จริงเหรอพ่อ จริงเหรอ ครับ
พ่อคะ
อ๋อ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 
พี่แมนนะพี่แมน
ทำไม
มันรู้ได้ยังไง ว่าเราเอาเงินและทรัพย์สมบัติทั้งหมดเก็บไว้ในห้องลับ มันรู้ได้ยังไง
จำไว้นะ วงการนี้ไม่มีมิตรแท้แล้วก็ไม่มีศัตรูถาวรด้วยเข้าใจไหม มึงทำได้อย่างเดียว มึงต้องหนี <laughs>
มึงเข้ามาเลย มึงเข้ามาในบ้านกู มึงเจอดีแน่ มึงเจอนี่ กูจะเป่ามึงให้สมองกระจาย เข้ามาสิ เข้ามา มากันเยอะเหรอ พวกมึงจะมาเอาเงินกูเหรอ ได้ กูไม่กลัวพวกมึง กูไม่กลัวพวกมึง มาเข้ามา จะเป่ามึงให้สมองกระจาย
พ่อคะ
เฮ้ย
อย่าค่ะพ่ออย่าค่ะหนูเองค่ะ
ขอโทษลูก พ่อ ลูกลงมาทำไมเนี่ยมันดึกแล้วนะนี่พ่อตกใจเลย
ก็หนูได้ยินเสียงพ่อเอะอะโวยวายเหมือนทะเลาะกับใครอยู่อะค่ะหนูเลยลงมาดู พ่อไม่เป็นไรนะคะ
พ่อ เพิ่งได้ปืนมาใหม่ อืม อาจจะเมาวายด้วย ลูกไปนอนเถอะลูก
พ่ออยู่คนเดียวได้ไหมอะคะ
ได้ แต่พี่อยู่ไม่ได้ ไปลูกไป
ค่ะ
ไปนอน เออแล้วพี่ชายลูกอะ
โห รายนั้นเหรอคะถ้าผับไม่เลิกก็ไม่กลับหรอกค่ะ
แย่นะ ว่าไงลูกหม่อน เป็นไงกันบ้าง
เรื่องจริงหรือเปล่าคะพ่อที่พ่อไปทุจริตเงินเขามา เงินที่หนูร่ำเรียนมา เงินที่เลี้ยงหนูมาจนโต หนูไปที่ไหนก็มีแต่สายตาผู้คนมอง เหมือนหนูเป็นจำเลยของสังคม หม่อนเช็ค เฟซบุ๊ก มีแต่คนมาคอมเมนต์ด่าว่าครอบครัวเรา หาว่าพ่อเป็นพวกโกงบ้านโกงเมือง เรียนก็ดีเรียนก็สูง หน้าตาก็ดี น่าสงสารที่มีพ่อแบบนี้ บ้างก็หาว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อคะ พ่อทำแบบนี้ทำไมคะ
มอน เรื่องนี้เนี่ย พ่อจะอธิบายให้ลูกฟังทีหลังนะ แต่ ถ้าพ่อไม่รีบหนีออกมานอกประเทศเนี่ย พ่อถูกจับแล้วตอนนั้นน่ะ มอนแค่นี้ก่อนได้ไหมลูก โทรศัพท์อาจถูกดักฟัง พ่อรักลูก
เทเลยพ่อหนุ่ม เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยโอ้แกรู้ไหม ว่ากางเกงตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ ฮะ ไม่รู้ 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 เงินเดือนของแกทั้งปียังซื้อกางเกงตัวนี้ไม่ได้เลย ผ้านี่ก็สกปรกจริงๆเลยเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นยังเช็ดมือเช็ดกางเกงอีกฮะ มองขาแฟนฉันเหรอ ฮะ หืม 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 ไม่รู้คำก็ไม่รู้สองคำก็ไม่รู้ เอา ไปตามเจ้านายแกมา เอาไปเลยเอาไปได้เลย เออ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
ว่ายังไงหม่อน มีอะไรรีบพูดนะลูก พ่ออาจถูกดักฟังอยู่
พ่อคะ พี่แมน พี่แมนไปมีเรื่องกับเด็กเสิร์ฟที่ร้านเหล้า
เฮ้ย จริงหรือเปล่าลูก แมน แมน แมนลูกพ่อ
ตอนนี้พ่ออยู่ไหนคะ
พ่อคงบอกลูกตอนนี้ไม่ได้หรอก ลูกอย่าลืมสิ โทรศัพท์อาจถูกดักฟังอยู่ แต่ว่าหม่อน อาการของแมนพี่ชายลูก เป็นยังไงบ้าง
พ่อรีบกลับมาดูใจด่วนเลยนะคะ นอนไม่ได้สติอยู่ค่ะ
หม่อนต้องรู้นะลูก ที่พ่อทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะพ่ออยากให้ชีวิตครอบครัวของเรา ได้สุขสบาย พวกเราได้สุขสบายกันหมด
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะพ่อ พี่แมนเป็นแบบนี้ เพราะเงินที่พ่อให้พี่แมนใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย จนทำให้พี่แมนเสียผู้เสียคน พี่แมนเลยกร่าง เพื่อนหนูเลิกคบ ที่มหาวิทยาลัยเขาก็บีบให้หนูออก ใน เฟซบุ๊ก เขาก็หาว่าหนูเป็นลูกนักการเมืองทุจริต ตอนนี้ทางการก็ตรวจสอบทรัพย์สินหนู ดีไม่ดี หนูอาจจะโดนยึดทรัพย์แล้วก็ติดคุกไปด้วยอะ ทุกวันนี้หนูไปไหนมาไหน ก็ต้องสวมแว่นดำ ใส่หมวก คอยหลบหน้าคนกลัวคนจะจำได้ พ่อรู้ไหมคะ หนูโดนชี้หน้าด่ากลางห้างด้วย หนูเจ็บมาก หนูไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้วค่ะพ่อ หนูเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้เหลือเกินค่ะ พยายามติดต่อพ่อเท่าไหร่ก็ไม่ได้ หนูต้องตกเป็นจำเลยของสังคมอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนกันน่ะ หมอนเห็นพ่อแม่ลูกครอบครัวหนึ่ง เดินจูงมือผ่านไป หัวเราะคุยกันอย่างมีความสุข ถึงแม้เขาจะเป็นครอบครัวเล็กๆ แต่เขาก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพราะเขาไม่ได้ไปโกงใครมา จริงๆ ครอบครัวเรา แค่มีกินมีใช้ แบบพอเพียงก็เพียงพอแล้ว ครอบครัวเราพังพินาศแบบนี้ ก็เพราะการทุจริตคอร์รัปชันของพ่อ หนู หนูไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไปแล้วค่ะ
ม่อน พ่อขอโทษ แต่ลูกอดทนไว้นะ พ่อจะรีบกลับเมืองไทย พ่อมีเงินอยู่ที่นั่น พ่อจะ รับลูกมาอยู่กับพ่อที่นี่ และพาตาแมน มารักษากับหมอที่ดีที่สุด พ่อรักลูก พ่อรักลูก เฮ้ย ตัวเองนะ เออ โอ้อยากกลับเมืองไทย เร็วที่สุด เออ ก็ด้วยวิธีไหนก็ได้ หรือก็ใช้เส้นสายนักการเมืองที่ลือมีอยู่ไง โอ้กลับเมืองไทยได้อะ โอ้จะให้ค่าตอบแทนลืออย่างงามเลย นี่ลือรู้ไหม โอ้มีเงินเก็บ เก็บอยู่ในเซฟเฮาส์เว้ย อยู่ที่เมืองไทยอะแหละ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าอยู่ที่ไหน นอกจากโอ้คนเดียว เออ ก็ต้องให้อ้วกลับเมืองไทยก่อนสิวะ เงินถึงจะได้ เออสิวะ โอ้ไม่เบี้ยวแน่นอนเว้ย เออแค่นี้ โอ้โห รออยู่เลยแต่นี่จะขนไปยังไงเนี่ยเงินมันเยอะไปหมดเลย ฉันจะมีชีวิตใหม่ ฉันจะไปสร้างครอบครัวใหม่ ฉันจะพาลูกสาว ไปอยู่กับฉันด้วย มีเงินเนี่ย ซื้อได้ทุกอย่าง ซื้ออำนาจ ซื้อคน ซื้อผิดให้เป็นถูก ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อแลมโบ เฮ้ย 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 ใครปิดประตูอ่ะ เฮ้ย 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 ช่วยด้วย อย่า อย่า เฮ้ย เฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ไฟดับอีก ใครก็ได้ ช่วยด้วย ปิดกันสุดยอด ทำไมอ่ะ เงินมีอยู่เต็มห้อง เอาออกไม่ได้ เงินซื้อได้หมดซื้ออำนาจซื้อคนซื้อความผิดให้เป็นถูก แต่ซื้อประตูเปิดไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ ไม่เอาแล้ว เอาไปให้หมดเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
คลิปวิดีโอนี้ หมอนอยากให้คลิกเข้ามาดู และติดตามจนจบค่ะ พี่แมนเพิ่งสิ้นใจที่โรงพยาบาล เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว ส่วนพ่อ พ่อติดอยู่ในห้องเซฟลับ ที่พ่อสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บเงิน เงินที่พ่อทุจริตมานับพันล้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ได้ไปพบศพพ่อ นอนเสียชีวิตอยู่ ซึ่งเขาสันนิษฐานว่า ระบบไฟฟ้าขัดข้อง ทำให้พ่อติดอยู่ในนั้น แล้วออกมาไม่ได้ จนขาดอากาศหายใจ ตอนนี้หมอนไม่เหลือใครแล้วค่ะ ทั้งครอบครัวที่หมอนรัก ครอบครัวเราเคยมีความสุขกันดีอยู่แล้ว พอพ่อได้รับตำแหน่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะคำว่าโลภคำเดียวอะ ที่เปลี่ยนให้พ่อกลายเป็นคนคดโกง เงินที่พ่อให้มา ก็เป็นเงินทุจริตคอร์รัปชัน ใช้ไปก็ไม่มีความสุข หมอนขอโทษนะคะ เพราะเงินที่พ่อโกงมา เป็นเงินภาษีของคนไทยทุกคน แม้ว่า ตอนนี้พ่อจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ ก็คือความผิดทางสังคม ที่หม่อน จะต้องมาชดใช้แทน
บทละครที่ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนั้นเป็นบทละครที่สำนักงานปปชเราได้จัดทำขึ้นนะครับถือว่าเป็นงานส่วนหนึ่งทางด้านงานป้องกันการทุจริต บทละครนี้ได้พูดถึงเรื่องกฎอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ในบทละครอันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการทุจริตนะฮะเป็นการกระทำกรรมไม่ดีนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายความเดือดร้อนเป็นความเสียหายทั้งแก่ตัวเองแก่ครอบครัวนะครับเรื่องของการทุจริตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสียหาย ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติเรามากมายนะครับ เอ่อเสียหายทั้งในเรื่องของตัวเงินเสียหายในเรื่องของ สภาพคุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะครับ เอ่อเงินทุจริตที่เสียหายไปนี้เนี่ยมันเป็นเงินที่เกิดจากภาษีอากร ของประชาชนทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเงินเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ได้สูญเสียไปในเรื่องของการทุจริตแล้วเนี่ยก็สามารถจะเอามาทำสิ่งที่เป็น สาธารณประโยชน์ได้อย่างมากมายเพราะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนจะต้องช่วยกันปกป้องรักษา เงินเหล่านี้ให้คงไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ประเทศโดยถือ เป็นเรื่องสำคัญโดยให้ถือว่าเรื่องการทุจริตการต่อต้านการทุจริตเป็นภารกิจของคนทั้งประเทศ